เนาะ
ยาวยาวขึ้นสิ
กุลสตรีเด้
เริ่มนั่งมาอยู่เฉยแล้วเนี่ย มันจะถึกร้อนเผาๆเลยนะที่แรก
เออ
เฮ้ย
โอ้ยมันจะร้อนเปล่าๆเลยนะโอ้ย
อืมจะ
อืม
กินยาจะใส่แหงร้อนค่ะที่บอก
อืม
ไม่เรียกว่าใส่ชุดรถนี่แต่ตัวนี้มันนั่นจ้ะ
ๆนี่ใครเนี่ย เออ เนี่ย
ต้องใส่ผ้าถุง
เออเงาผ้าถุงผ้าสิ้นอ่ะ เหมือนกับ
นี่เด้นี่เด้
ไปนุ่งโซ่ขาสั้นซ้อนก็ได้สินุ่ง
เออ
เออ
อะไรนะ
นุ่งแต่บิกินี่อยู่ไหม
เออ
ลูกจะไปกินนี่
เออไปนุ่งโซ่ขาสั้นซ้อนก่อนสิใส่ผ้าถุงนะ
โอ้เจอ
เดี๋ยวเจ้าเจ้านี่ใส่อย่างแน่
ใส่ใจไปด้วยจะได้อร่อย
ว้าวช่างเก่ง
อ่า
อ่า
นั่นไง
ตั้งใจฟังดีๆเลย
สงสงสัยวันนี้งอมเลย
เห็นไหม
คนตามไม่เป็นไร
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อืม
ยาเริ่มออกฤทธิ์แล้ว
เออ
เออเจ้าจ้อเนี่ยไม่ค่อยกินเนาะ
เออ
เออ
อย่าลืมบอกที่เราเว้ย
เอ้ยเริ่มออกฤทธิ์แล้วเว้ย
เออเฮ้ยอันนี้แจ๋วน้ำพริกนะครับ สูตรกองรอ
สุดบานบานๆเลย
อ่าสูตรกองรอนะ
เนี่ยกับข้าวมันยังแซ่บ
นะ อืมแล้วกินกับข้าวเปล่าๆเลยนะ
อืมกินข้าวเหนียว
ตอนไปตอนเขา
อ่า
เปล่าๆข้าวฮ้อน
ตำกันไปเขาไปมองเขากระเด็นเข้าตาเลย
เยอะ
ตามไว้เข้าตาเลย
นึ่งข้าวฮ้อนๆแล้วแหละ
เราฮ้อน
ๆอืม
เอาแก้วนี้มันเนียงใส่ตอน
เอาเจ้า เนี่ยใส่
ๆแยงใส่
ข้าว
เออเนี่ยเป็น
กิน
กิน
ปัน
แซ่บ
แซ่บ
บ่แล้วเนียงดีๆแล้วแค่กินไม่มากินซะวะอืมเจ้านี่
จี้หนังแม่ เกี่ยวกับของจี้หนัง
จี้หน้ามันบ่กินเลยนะ
จีหนังคืออะไร
ว่ามันเผ็ดบ่
นี่ไงเก่งไม่ได้ซื้อหนังมา
มันเผ็ด
อืม
ไง
นะเอาหนังมาทำอะไร
หนัง ไม่
จี้นั่งนั่นนั่งไฟ
มือแรงบะมือแรงจี้กิน
จัด
นี่เหรอ
ซื้ออันอยู่อันนี้เจ้าไข่
นี่ ดี
ตรงไหน
นี
ตรง่ร้าน
ตรงนี้มีไหมตอนนี้มีไหม
นะเนี่ย
แต่ว่ามันอยู่ในกู
โอ้ พริก
ให้อะไรรุ่นไปซื้อมา
มักเพชรนี่เอาโมเมนต์มักเพชรตัวนี้นะมักเพชรต้องเป็น
เดี๋ยวใส่เด็กน้อยไปสิ
ต้องเป็นมักเพชรแห้งเนาะเพชรแห้งก็ได้เพชร
เจ๊ ว่า
เผ็ดแห้ง
เพชรแห้งค่อยมักกินหมักเพชรแห้งค่อย
ว่า
เพชรแห้งมันจีหอมเนาะ
เอา
อ๋อแล้วก็ใส่หอมนี้
เอาสิบกีบ
ใส่หอมนี่
อืม
เออแต่เจ้าขายอันเท่าใดก็ได้นี่
แล้วเราอะ
บ่แม่นพวงละสิบสามพันบ่ติ
ฮะ แล้วเราอะ
อืม
แล้วแล้วเดี๋ยวสิซิมบัดนี้
ชิมเอาเข้ามา
พวงละเท่าไหร่ก็สี่พันสี่พันว่าก็จะสะเบาะ
เออ
นี่อย่างเด้อเป็นปันเด้อ
ได้สะเบาะอะไรสี่พัน
เข้าไอ้ของอ้อนอยู่ติ
หัวหน้าพวง
อ่าปั่นดู
กี่พันบอกว่า
เดี๋ยวไป
ไอ้ปั่นมันติดมือน่ะนี่
กี่พัน
เดี๋ยวว่าเท่าใดก็
กับปันเขาไปปิดคือเดียว
อืม
ก็เจ้าขายอันละเท่าใด
บ่แม่นสิบพันบ่สาม
นั่นแหละ
เราเฮ็ดแบบนี้ไหน
พันนี่แหละพวงนึงน่ะ
อืม
ปันนะ
ต้องแบบนี้
เจ้าสิขายสาม
หน่วยสิบ
แซ่บ
ต้อง
ร้อยพัน
พนม
ฮะ
มาดูวิธี
ดูสิว่าสิใส่ยาเบื่อเราเด้อเราสิติดใจไว้แล้วแหละจะติดใจแจ้วไว้
อืม เออจิตใจคอยแล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เออ
ไอแจวมันไปเคยที่ได้ไอตรงจะติดคอจนคำมันใหญ่เนี่ย
เออ
เออบ่บ่ใหญ่
บ่ใหญ่แล้วก็เฮาบ่ได้
นั่นแหละ
อืม
เฮากับบี้กินเทื่อละ
เออ
เอา
น้อย
ตกลงใช้เท่าไหร่
กับบี้กินเทละน้อยเอง
บีกินทีละน้อย
อืม
อื อืม
พอป่ะนะมีกี่ดาวมันมีแค่นั้น
ต้องบีบี
เออล่างอยู่บนมือ
แหละ
เดี๋ยว
ดำนาน่ะ
ล้างแล้ว
ล่างแล้ววะ
เออ
ลองเบิ้งกันนะ
อันละเอาละก็
อืม กินแบบนั้นแหละ มันจะได้แซ่บ
อืมครับอ่ามันจะแมน
เออ
ต้องกินตอนเช้าของ
อ่า
ตอนเช้าก็
ฮ้อนอันนี้เข้า
พนม
จ๋า
สรุปแล้วเป็นแผนมันจริงๆ
เป็นไง
เออ
ไม่ได้กินเนื้อเขาหรอกเนี่ย
ไม่ได้กินเนื้อหรอกไปพอดีอิ่มพอดีเลยเนี่ย
ตอน ตอนนี้ก็ไอ้ดีบ้างไอ้นั่นว่าบ่น
เออ
เว่
แล้ว
เออ
เบิ่งหมูใหญ่นะ
มันเป็นแผนมันจริง
เออบอ
เออ
เว่เบิ่งจมูกแล้ว
ๆอืม
เอาเอาเอาติ๊บข้าวมาเดี๋ยวก็จะควัดทกนี่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย ตามตั้งเยอะแยะมีแค่เนี้ย
แจว เอามันไม่เยอะตามแค่นี้แหละ
เอา
อ้าวเดี๋ยวนะครับเราไปแจวแล้วนะฮะ
เออมันจะได้อร่อย
อืม
ตำเยอะไม่ได้นะ
กินคำเดียวเบิดเลย
เราให้จังเกลองชิม
นี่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 
นี่นี่นี่
มันยังมีอยู่
นี่ต้องทำแบบนี้
นี่กินงาคกหรือเปล่านี่นะอ้าว
นี่
เฮ้ยกินกับโคกเดี๋ยวก็ว่าเขาหาผัวไม่ได้เด้อ
อ้าว
อืมได้เลยเนี่ย
มันเป็นไงมันมันได้เลยดิ
ได้ผัวได้ลูกสองคนแล้ว
อืมต้องบอกว่าระวังผัวทิ้งเด้อ
อืม
ไปไหนเอามากินด้วยอันนี้
อืม
นะ
อืมเห็นไหม
อ้าวมังนาว
ฮะ
นะ
แซ่บบ่
เออเอาไว้นี่มังดาวอยุ้ยเป็นโต
อร่อยอ่ะ
อืมแซ่บปะ
ชูรสชูรสเยอะ
อืม
สุด
อืมใส่น้อยแซ่บน้อย
อืม
ใส่หลายแซ่บหลาย
หลาย
อือหือ
สรุปแล้ว มันเป็นแผนมันจริงๆ
มัน
อิ่มแล้วเนี่ย
บอก
อืม
เออ
มันจะกินอะไรแล้ว อิ่มแล้ว
สหาแต่เนี่ยไม่ให้กินสิไม่ได้กินซีนเลย
อืม
ถามกินซีนก็ได้
สวย
มาเลยอิ่มเลย
บัดนี้เขาจะตำแจ่วไว้จิ้มหอยบัดนี้
อืมอ่าน
ไอ้นี่เดินห้าหอย
เห็นบ่ล่ะ
ฮะ
เดินกลับ
อ๋อเดินกลับ
กำลังจะไปหาหอยถึงเช้ามา
ภาพมันสวยไหมนะ
สวย
วิวมันสวย
ไอ้สาวว่า
จิ้มได้ไหมจิ้มได้ไหมผู้ใดบ่ทันจิ้มมานะ
เราสามารถเลือกได้ได้
อ่า
เราว่าจะเอาตรงไหน
ไปทางนี้
อันจะผมให้ดูไอ้รูปรูป
อันนี้เมื่อบานที่นี่
รูปก็สวยนะ
เห็นตามใจหอยว่ะ
แล้วก็สามารถ
ตำเจียวหอยนี่
มันเหนื่อยเข้าห้องน้ำมันเจ็บท้อง
นี่ครับดูได้หมด
มันเนียน
นะ
เนาะ
ตำเจียวส้มแบบนี้นะ
เบอร์เบอร์พาพาเมื่อให้มันแซง
ไว้จิ้มหอย
ไม่เขาสวยด้วยไง
ตามแมวเงียบไปเถอะ
พร้อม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 
น้ำด้วย
ฮะ
อยู่ตารางเลย
ต้องกินแบบไอโจให้มันจังแซ่บเมี่ยงใส่ข้าวกัดกินเลย
แม่บอกเอาวัน เจ้าไอ้บ่เมื่อมาเราเอากระเจรถมา เร็วเร็วอยู่ในกระเป๋าค่อยนะกระเป๋าอยู่พายเจ้าเอาไว้ตู้
เหมือนเหรอ
เหมือนแล้ว
เมื่อไหร่บ่
ยังอยากจิ้มอยู่โคกอยู่เหรอ
ต้องต้องอย่างเงี้ยต้องต้องจิ้มจิ้มอย่างงี้ใช่ไหม
เอาคือ เอาคือใส่โคกอีกหรอบ่จับอยู่โคกอะ
แบบเขาเป๊ะเลย
อืมของเขาแค่ติดติดๆเอง
จะบอกกระเจเด้อ
ของเขาอะ
ไม่เหมือนกันตรงไหนวะ
พริกติดข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเหนียวติดพริก
เอาตามสเกตก็
ลองนี่เอาลองลองเดี๋ยวไป
ลองเบิ้งคือคือสิบุกินอันคืออยู่ในคลิปแล้วเนาะอันมาเพชรอยู่บ้านนี่เนาะ
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยอร่อย
แซ่บบอ
เออ
อ่า
ไอ้นี่นะ
แซ่บอีหลี
แซ่บบอ
แซ่บหลาย
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ
เราอะ
แซ่บเจ้ากินอะไรแซ่บ
ตอนตอนเรากินนะ
จะได้จะได้สิอิ่ม
เราจิเราเราเราก็เลยจิ้มแจ่วใช่ไหม
สูฟ้าวกินได้จะได้มาสิอิ่มก่อน
จิ้มแจ่วเสร็จปุ๊บอะแล้วก็ตาเราก็จะมองโน่น
เนื้อลองเนื้อ
กลับไปมองโน่นกลับไปเห็นไหมมึงเอากล้องกลับไปดิเขาจะเห็นไหมล่ะเออเห็นป่ะเขามองโน่นพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กลับมาเนี่ยกินข้าวเหนียวเหมือนเดิม ตอนรับดีมาก
แล้วเมื่อกี้ส่งไปทำไมทางโน้นน่ะ
อืมให้ดูดูไงว่าเออ
ถ้าเจ้าก็จะฟ้าวกินหลาย
ดูเนื้อ
ดูเนื้อ
แน่
เออ
เสร็จแล้วก็กับแจ่วเหมันเดิม
กลับมากินแจ่วคือเก่า
จะฟ้าวกินได้ถ้ากินนั้นจุนะคะเจ้าก็เลย
โอ้เนาะ โอ้นั่นแหละมันให้ซิมนั่นซิมนี่ฉันอิ่มเลยนะมันแผนมันนี่นะ
ปิดฝาปิดฝา
เครือกระบอกจะหัวมันละ